เฮ้ยถ้าไม่ถึงเดี๋ยวกูพากให้ ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวกูมีแรงส่ง
เอาละครับคันนี้ครับเป็นตาของคุณบิวครับ ไปค่อยรอมีกระดานรองนะเว้ยไม่ใช่กิ้งมาธรรมดาเฉยเอง <laughs> เราตายกันหมด
ลองมาดิว ลองลุ้น
ไปครับไปแล้วไปแล้ว ชนท่อชนท่อ วนดีการชนท่อซะเหลือเกินครับคุณบิว ไอ้แห่ที่สังเกตก็วันนี้เหรอวะ
เหนื่อยเหี้ยเดี๋ยวผมยกขึ้นต้องชันเลย